อืม อย่ายุ่ง
ตามมาแล้ว ตามมาแล้ว
ยัง
ทำอะไรกันอ่ะ
ขอหวยไง
มันมีวิธีที่รวยเร็วรวยไว รวยทันใจเลย
จริงเหรอ
จริงสิอยากรู้ใช่ไหม
ใช่
ไปไปดูกัน
รวยได้ไม่ต้องลุ้นกับเรื่องกล้วยๆช่วยชุมชนตานีสยามตำบลเจ็ดเสมียนราชบุรีครับ
เกษตรแฟชั่นเจ้าแรกในไทย ที่เกิดจากคนรุ่นใหม่ใจรักโลก คุณก๊อฟธนกรสดใส ผู้นำเอาเรื่องกล้วยๆมาช่วยชุมชน
ทำไมต้องกล้วยล่ะครับคือสิ่งที่คนมองมาจากข้างนอกครับความเป็นไทยกล้วยนี่แหละครับเป็นตัวที่ บอกได้ดีที่สุด วิถีของผมอยู่กับคำว่ากล้วยตานีนะครับซึ่งมีอยู่ในชุมชนมากเลยครับแล้วก็เลยเกิดการแปรรูปแปรสภาพให้เป็นวัฒนธรรมหรือสิ่งที่จับต้องได้นะครับมันก็เลยเกิดคำว่าจากความเชื่อสู่งานแฟชั่นครับ
จากกาบกล้วยที่ไร้ราคาสู่สินค้ามากมูลค่าด้วยภูมิปัญญาจากที่เคยใช้ประโยชน์แค่ส่วนใบส่วนต้นทิ้งไปอดีตนักเคมีสิ่งทอได้มองเห็นคุณและให้ค่าด้วยการนำมาแปรรูปจากราคาหลักหน่วยสู่รายได้หลักแสน
ทุกบ้านมีกล้วยอยู่แล้วแล้วก็ปลูกกล้วยตานีอยู่ แล้วด้วยนะครับเราก็เลยใช้ตัวนี้ครับให้เป็นเป็นตัวที่ขับเคลื่อนพลังชุมชนโดยการใช้การแปรรูปเป็นกระเป๋าหรือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากกล้วยขึ้นมานะครับตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้งานของของในยุคนี้นะครับผมมันก็เลยเกิดทำให้ทุกคนได้มีความคิดร่วมกันนะครับนำความเชี่ยวชาญของแต่ละคนนะครับที่ผมเรียกว่าปราชญ์นะครับมามาช่วยเหลือกันนะครับเกิดวงล้อการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับซึ่งจุดนี้ตานีนี่แหละครับจะเป็น center หลักที่ขับเคลื่อนพลังพวกนี้นะครับซึ่งมันตอบโจทย์คำว่า circular economy นะครับซึ่งมันเป็นวงล้อที่ เราใช้ประโยชน์ จากต้นกล้วยเพื่อตอบ zero waste นั่นเองครับ
ตานีสยามเนี่ย เขาให้ความสำคัญในเรื่องของการนำผลิตภัณฑ์ นำวัตถุดิบที่มีอยู่ของตานีนะครับก็คือกล้วยที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์เพิ่มมูลค่าเพิ่มเรื่องของเทคนิคเข้าไปเรื่องของลวดลายที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็เลยใช้วิธีการนำ eco print นะครับซึ่งเป็นการทับถมของพืชแต่ละชนิดนะครับที่เกิดร่องรอยบนพื้นบนผิวให้มันเกิดเป็นตัวชิ้นงานขึ้นมาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเราเรียกว่าสิ่งพิมพ์ที่เกิดขึ้นบนวัสดุใหม่ของแบรนด์ตานีสยามครับหนึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยมันเป็นหนึ่งเดียวที่คุณคิดว่ามันจะไม่ซ้ำใครเลย
ธรรมชาติเป็นผู้สร้างตานีเป็นผู้เขียน ผมเป็นผู้เรียบเรียง ของตานีสยามครับ